นี่ไง เห็นไหมทุกคน เห็นไหม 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 เดี๋ยวเจอดำลึก ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาอะไรวะเนี่ย ทุกคน อย่างใหญ่เลยนะ โต้น้ำแรงอีก แค่หรือเปล่า โอ้ อย่างใหญ่เลยนะทุกคน นี่ลากเบรกออกเลยครับ เบรกผมยังแข็งเลย กระสูบนะครับ กระสูบนะครับ เจอดำลึกเข้าไป โดนเลยนะฮะ โอ้ ใส่มาหือมา ขอสวิงก่อนนะครับ เจอดำลึกเข้าไป สวิง สวิง ปัก บอกแล้วมันต้องเจอน้ำมาแบบนี้ โอ้ย ยังลุ้นเลยว่า ยังลุ้นเลยนะครับ โห โอ้ย นี่ไง นี่ไงของแท้ โอ้ย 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 ใส่โลปะเนี่ย โอ้ย โอ้ สวิงก็แบบอย่างอ่อน นี่ โอ้ เต็มสวิงทุกคน ดู ดู สวิง สวิงผม โอ้ย